ດີໃຈລະ ດີໃຈລົມເຖົ້າລະ ຫືມ ມາແມ່ຂໍມາໃຫ້ເຖົ້າໄປນອນມາ ມາ ໃຫ້ເຖົ້ານອນຊະເນາະ ໃຫ້ເຖົ້ານອນເນາະ ມາ ໄປເຖົ້ານອນຊະເນາະ ໂອ້ຍ ເອົາໃຫ້ເຖົ້າໄປນອນເດ້ລູກ ຮະ ບໍ່ໃຫ້ເຖົ້ານອນ
อ๋อ
ອືມ ເອົາ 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 ບໍ່ໃຫ້ເຖົ້ານອນ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຄົນອີຫຍັງ ເດ້ເຖົ້າຢູ່ຫັ້ນເດ້ເຖົ້າ ໂອໂອ
เอาบ่กินแล้วบัดนี้
ເຖົ້າໂອໂອເດ້ຫັ້ນ ອືມ ເອົາມືຈ້ຳໜ້າເຖົ້າຢູ່ ເອົາ ພຽງເຖົ້າຊັ້ນຕົວ ອືມ ພຽງ ອືມ ນີ້ ນີ້
อีหล่าเฮ็ดหยังบ่เห็นเฒ่านั่นบ่
ພຽງ ອືມ จิ้มตาเฒ่าอยู่ อยากจิ้มตาเฒ่า เอาจิ้ม อืม เอาจิ้ม เฒ่าเอ้ย เอาจุบแน่ เอาจุบ อืม อืม พูนพูนจิ้มตาเฒ่า <laughs> อ่ะแม่ขอเนาะ ให้เฒ่านอนเนาะ อืม เอา โอ้ย แงกๆอยู่
นี่โทรมาก็เป็น
ฮะ
โทรมาก็เป็นบัดนี้ โทรมาก็เป็น
โอ้ เราว่าฮ้ายเก่งบ่เก่งเนี่ย หืม เอาบายเฒ่าซะ
ม่วนละ ม่วนมาวะ
เบะเบะเบะ เครียดละ เครียดละ บุญน่ะเครียดบุญน่ะ เฮ้ย เอาอยากลมอีก เอา อยากลมในเครียดแม่เฮ็ดแน่ เอา หืม เฒ่าเอ้ยฉันตัว นี่เฒ่าอยู่พี่ นี่ จุจุเฒ่าแน่ จุจุเฒ่า อืม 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 เฒ่าจื้อจื้อว่ะ เฒ่าว่ะ หืม หืม อืม จุจุเฒ่า อืม จะเอเฒ่า อุ้ย เฒ่าว่ะหั่นน่ะ โอ้ ดีใจแล้วเนาะ อืม อืม ฮี่ นะนะนะหยอกนะคุณนะ
ม่วย
นะ เอา เอา หยอก เอา เอา หยอกเฒ่า เอา หืม หืม หยอกเฒ่า เอา หุ่น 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 ไหนอะ เอาอีกละ เบิ่ง นี่เด้ อืม จุจุ เอา จิ้มตาเฒ่า เฒ่า โอะโอะ เอา มา แม่คอยเฒ่าไปนอนเนาะ เฒ่าไปนอนเนาะ เฒ่าไปนอนเนาะ
โอ้ย ลูกกันนะ เนี่ยแล้วกันปะนี่
โอ้ย โอ้ย เท่าที่ไปนอนแล้วเด็ดลูก เลิกแล้วเด้คนนั้นคนนั้นมีการซองมีการซอง เอออ่าอ่าอ่าอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่งอ่า เอออีอีอี
ลมลมลม ลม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 
อืมอ่ะ อีอีอี อืม
ลมลม
<laughs> เครียดมันเครียด โอ้ยลาเครียดว่ะเด้มาและเด้เท่าก็อยู่นี่เด้
เจ้าอยู่นี่เด้
อืมบีบีอยู่หันแหละ
บุยบุยบุย หัวจ้ะหัวไหม ยิ้มจ้ะ ยิ้มจ้ะ
เฮ้ย เฮ้ย เท่าเจโอโอแม่นบ่ลูก เท่าเจโอโอบ่ะ อืม อ่ะไปละไปละ แม่ไปละแม่ไปละแม่ไปก็เด้อลมเท้าเด้อ อืม เท้าไปนอนแล้ว เท้าไปนอนละ อืมเท้านอน